เราทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ บี บี Action
บีบี Action
ผมพิธีกรหน้าใหม่ เด็กชายสุปกรณ์สุวรรณธรรมา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด ครับ
ผมเด็กชายอาริยทัศน์ ทัศนเมธิน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหก ครับ
รายการ บีบี
บี บี Action
Action ปีนี้เป็นปีที่ หก แล้ว
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าแต่ บี บี นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับคุณสุภกร
เราไปชม วี ที อาร์ แนะนำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชิ้นพิเศษนี้ด้วยกันเลยนะครับ
บี บี เป็นชื่อย่อมาจาก The Boys Brigade มีความหมายว่ากลุ่มเด็กผู้ชาย เริ่มต้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม โดยการนำของเซอร์วิลเลียม อเล็กซานเดอร์ สมิธ เพราะเห็นว่าเยาวชนของคริสตจักร Free Church Mission Hall ประเทศสกอตแลนด์ ขาดความรับผิดชอบและระเบียบวินัย จึงจัดให้มีการฝึกสอนพวกเขาให้มีระเบียบวินัยแบบทหาร พัฒนาตนเองเพื่อเป็นผู้นำ ผ่านกิจกรรมหลากหลาย และสอนจริยธรรมผู้นำตามคำสอนของพระเยซูคริสต์ จนพฤติกรรมของเด็กๆเปลี่ยนไปในทางที่ดี หลังจากนั้นจึงได้มีการขยายออกไปยัง หกสิบ กว่าประเทศทั่วโลก
สำหรับประเทศไทยเรียก The Boys Brigade ว่ายุวยาตรา เริ่มเข้ามาครั้งแรกด้วยความร่วมมือจากยุวยาตราประเทศสิงคโปร์ มาเผยแพร่กิจกรรม และดำเนินมาจนเป็นที่ยอมรับของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของพระกิตติคุณ การสร้างผู้นำในคริสตจักร ในโรงเรียน และห่วงใยในสภาพสังคมปัจจุบัน ที่เยาวชนมักถูกล่อลวง ในที่สุดจึงได้เปิดยุวยาตรากองแรกของประเทศไทยขึ้น คือ โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนไทยคริสเตียนดังปัจจุบัน และเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสาม โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยของเรา ได้จัดตั้งยุวยาตราขึ้น เป็นกองที่ สิบห้า ของประเทศไทย โดยมีอาจารย์สุรเชษฐ์วรพันธนายุทธ รับตำแหน่งเป็นกัปตันยุวยาตราคนแรกของกองเรา
และต่อมาเพื่อสะดวกต่อการจัดเก็บข้อมูลในสำนักงานยุวยาตราประเทศไทย และให้การเรียกชื่อกองเป็นไปตามระเบียบของ The Boys Brigade นานาชาติ จึงได้เปลี่ยนเป็น กองสอง กรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
และนี่คือประวัติความเป็นมาของยุวยาตรา หรือ The Boys Brigade ครับ
ทีนี้เรามาดูโฉมหน้าโฉมตาของกัปตันยุวยาตรากองเรากันดีกว่าครับ
กัปตันสุรเชษฐ์วรพันธนายุทธ หรือครูชวง จากปีคริสตศักราช สองพันสาม ถึง สองพันสี่ กัปตันทน เรรามัน จากปีคริสตศักราช สองพันห้า ถึง สองพันหก กัปตันสุรเชษฐ์วรพันธนายุทธ จากปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า กัปตันธีรพันธ์ศิริชัย หรือครูอุลตร้าแมนทาโร่ จากปีคริสตศักราช สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า และกัปตันสุรเชษฐ์วรพันธนายุทธ จากปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ถึงปัจจุบัน
ทั้งนี้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวยาตราได้มีการพัฒนาวิธีการสอน พัฒนารูปแบบการพัฒนาเด็กๆให้เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี โดยดำเนินการวิจัยประเมินผลการดำเนินงานปีต่อปี เพื่อพัฒนาเด็กๆให้ครบทั้งห้าด้าน คือ สติปัญญา ร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ
ปัจจุบันเรามีสมาชิกยุวยาตรารุ่นกลางทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จนสามารถขยายไปจนถึงยุวยาตรารุ่นโต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ยุวยาตราที่มากความสามารถทั้งหมดดังนี้ กัปตันยุวยาตรากองสองกรุงเทพ คุณครูสุรเชษฐ์วรพันธนายุทธ เจ้าหน้าที่พัฒนาหลักสูตรยุวยาตรากองสองกรุงเทพ คุณครูธีรพันธ์ศิริชัย เจ้าหน้าที่ยุวยาตรา ผู้ดูแลการสอน ผู้นำนมัสการพระเจ้า และพัฒนายุวยาตรารุ่นโต คุณครูปิยรสตั้งชวลิต เจ้าหน้าที่ยุวยาตรา ผู้ดูแลการสอน ผู้นำเกมสันทนาการ คุณครูพานุลีลพงศ์วัฒนา และเจ้าหน้าที่ยุวยาตรา ผู้ดูแลงานด้านอื่นๆ และพัฒนายุวยาตรารุ่นโต คุณครูชาคิดแจ้งมุก
และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกิจกรรม บี บี ของเราครับ
และพบกับพวกผมสองคนได้ใหม่ในครั้งต่อไป พระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ